สวัสดีค่ะ พบกับช่องฌ.กเฌอนะคะ วันนี้เที่ยวกับเชอ EP 1นะคะ เราจะขับรถไปที่น่านกันนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนขับ เพื่อนเป็นคนขับนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราไม่ได้ไปที่น่านก่อน เราต้องแวะไปที่แพร่ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหนื่อยเกินไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะถึงกี่โมง ตอนนี้นะคะ อยู่ประมาณ 9:30 นะคะ แต่ว่าออกมาได้สักพักแล้ว ตอนนี้แวะอยู่ที่ปั๊มนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะถึงที่แพร่กี่โมงกันนะคะ วันนี้ไปเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงพิจิตรแล้วนะคะ ใช้เวลาไป 4 ชั่วโมงนะคะ โอ้ ตอนนี้แวะทานข้าวนิดนึง ระหว่างทางก็มีแวะปั๊ม แวะนู่นแวะนี่นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็ตรงไปเดินทางตรงอย่างเดียวเลยนะคะ แวะกินข้าว หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็ออกเดินทางเพื่อตรงไปที่แพร่เลยนะคะ ไปเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แพร่แล้วนะคะ มาอยู่ที่ที่พักแล้ว เราก็เลือกที่พักอยู่ที่ B2 นะคะ ก็คือพักชั่วคราวไปก่อน เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปเดินเล่นที่ตลาดนัดคนเดิม ลืมบอกเลย เราถึงประมาณแพร่ประมาณสัก 5 โมงนะคะ ก็คือก็หลายชั่วโมงอยู่กว่าจะถึงนะคะ ไม่ได้แวะที่ไหนเลย ส่วนใหญ่ก็แวะแค่ปั๊มกับกินข้าวเที่ยงเฉยๆนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นไปตลาดคนเดินกันนะ โอเค
ค่ะ เราก็มาถึงที่ตลาดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็เลือกที่จะกินเย็นตาโฟ ซึ่งเย็นตาโฟเนี่ย โอ้โฮ คนเยอะมาก เราต้องต่อคิวเลยนะคะ คนเยอะมากต้องต่อแถวกินกันเลยทีเดียว แล้วก็ระหว่างรอเราก็สั่งซุปเปอร์มา ซุปเปอร์คือเด็ด เด็ดมาก คือกินแป๊บเดียวคือยังไม่ทันได้ถ่ายแบบเต็มที่อะ ก็คือเราค่อนข้างหิว เราก็กินกันเรียบร้อยแบบ โอ้โฮ ก็คือซัดกันเสียไม่เหลือเลยจ้ะ สักแป๊บสักแป๊บก็เหลือแค่ชามเปล่ากว่าเย็นตาโฟจะมานะคะ เราก็อิ่มกันเรียบร้อย หลังจากกินเสร็จนะคะ เราก็นะ ของคาวเราก็ต้องมีของหวานใช่ไหม เราก็เดินดูไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ไปหาของหวานกินนะคะ จนพบร้าน เหมือนน้ำเต้าหู้นมสดอย่างเงี้ยค่ะ มีขนมปังสังขยานะคะ เราก็เลือกที่จะเข้าไปกินที่นั่นนะคะ
เขาเอา
ก็คือเป็นการอัดคลิปที่ย้อนหลังมากๆค่ะ พอกินเสร็จอะไรเสร็จก็นึกได้ว่า เอ้ย ยังไม่ได้อัดคลิปเลย ก็คือมันก็ไม่ทันแล้วก็ได้หมดแล้ว แล้วพอมานึกได้เนี่ยค่ะ เราก็เดินทางกลับที่พักกันแล้วนะคะ ก็คือต้องขอโทษคนที่ดูด้วยนะคะ ก็เป็นอารมณ์แบบว่าดู ก็คือจะได้สาระหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาสนุกไปแล้วกันนะคะทุกคน
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่ตลาดตอนเช้า เราแวะมากินโจ๊กนะคะ ยังอยู่ที่แพร่อยู่ เดี๋ยวกินโจ๊กเสร็จเราก็จะเดินทางไปที่น่านกันเลย โอเค ก็คืออร่อยมากค่ะกินไปเลยจ้า
ก็คือเอาอีกแล้วค่ะกินหมดแล้วค่ะเพิ่งนึกได้ <chuckles>
อ่ะ หลังจากที่เราไปกินโจ๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาแวะที่คาเฟ่ยังไม่ได้แนะนำเพื่อนร่วมทางอย่างเป็นทางการเลย น้องออยนะคะ แล้วเดี๋ยวนะ ตอนนี้น้องโอมนะคะ เห็นน้องหมา ก็เลยเอาโดนัทให้น้องกินก่อน นี่น้องโอมค่ะ วางไว้ อะไรนะ นี่ค่ะ น้องโอมผู้รักสัตว์ แล้วก็อันนี้น้องเต้นะคะ อันนี้เพิ่งแนะนำอย่างเป็นทางการ มาชาติหนึ่งแล้ว เรากำลังจะเดินไปที่คาเฟ่แรกของเราเลยนะคะ คืออะไรอะ Slow Bar เหรอ Slow Bar นะคะ ไม่ได้หาข้อมูลเลยค่ะ คือแบบว่า คืออยากอัดอะไรก็อัดงงไปหมด
นะคะเราก็สั่งน้ำดื่มเครื่องดื่มมากินนะคะแล้วก็มีขนมเล็กๆน้อยๆแล้วก็ถ่ายรูปอยู่ที่นี่แป๊บหนึ่งค่ะ นั้นเราก็ออกเดินทางนะคะไปจังหวัดน่านนะคะ ไปกัน
ก่อนเดินทางไปถึงที่พักนะคะ เราก็แวะมากินอาหารกันนะคะ แวะมาดูวิวด้วย มีที่กินแล้วก็ที่ดูวิว นะคะ โอเคก็ค่อนข้างหิวเนาะ ก็แวะมาหาอะไรกินดูสิ กินไปชมวิวไปนะคะ อากาศดีมาก สดชื่น หลังจากทานเสร็จนะคะ เราก็ออกเดินทางกันเลย ก่อนที่จะไปที่พักที่หมู่บ้านสปันเนาะ เราก็ตั้งใจว่าเราจะไปแวะที่บ่อเกลือกันนะคะ จะไปแช่เท้าสักหน่อย แช่น้ำเนาะ โอเค ไปกันเลยค่ะ อากาศดีมากระหว่างทาง
ระหว่างทางมาที่น่านนะคะ เราก็เจอที่ที่แบบโอ้ดูดี ดูธรรมชาติดีนะแวะลงมาถ่ายรูป แต่ไม่รู้ถ่ายรูปได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าร้อนมากๆ เซ แดดแรงมาก โอ้โอ้ เพื่อนเหมือนเบรกไม่อยู่ แดดแรงมาก
นะคะ หลังจากถ่ายรูปเสร็จเราก็ออกเดินทางต่อเลย
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ่อเกลือแล้ว กว่าจะมาถึงนะคะ โอ้โห โค้งที่น่านคือแบบว่า คือมันไม่ได้แบบว่าเสียววาบขนาดนั้น แต่ว่าก็คือมันโค้งเยอะจนแบบว่าทำให้เราเวียนหัวเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้อยู่บ่อเกลือก็ 4:30แล้วนะคะ ไม่รู้ว่า จะยังเปิดอยู่ทุกร้านหรือเปล่ารายละเอียดเนาะ
พอมาถึงนะคะ เราก็หาที่จะไปแช่สปาเท้ากันนะคะ ก็นะคะไปผิดบ่อนิดนึงนะคะ มันมี2บ่อนะคะ ต้องเดินดูดีๆ
รู้แค่ว่าเหมือนจะอยู่ข้างหน้าเพราะว่าจอดทางโรงเรียนแต่อันเนี้ยเดินสุดมาก็เลยไปวัด
นะคะ
ไม่ได้จอดที่วัด นี่ปะนี่ต้องไปทางนี้ปะ เนี่ยน่าจะเดินข้ามอะไรมาสักอย่าง ต้องมีรูปเสา นี่เสาเกลืออยู่ด้านนี้เหมือนคุ้นๆอยู่ทางซ้ายปะหรือว่าไงนี่ไง
อ๋อนี่มันอีกบ่อหนึ่งโอม เราไม่ได้มาบ่อเดียวกับรอบที่แล้ว ไม่ใช่บ่อเดียวกับรอบที่แล้ว รอบที่แล้วบ่อ
โอ้เราจะมาทำสปาเท้านะคะ แต่ว่า เรามาช้าเกินไป ก็เลยไม่ทันนะคะตอนนี้
คือมา 2 ปีแล้วกูไม่ได้ทำสักที
<laughs> เพื่อนบอกว่ามา2 ปีแล้ว ก็คือมาถึงประมาณนี้เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายก็คือไม่ได้ทำเพราะว่าเขาปิด ก็คือเขาปิดรับ ประมาณ 4:30นะคะ เพราะว่าเขาจะปิดอะประมาณ5 โมงแล้วเรามาก็คือตอนนี้ก็ คือแบบเดี๋ยวนะขอดูกันกี่โมงแล้ว
เกือบ5 โมงแล้วอะก็เลยไม่ทันแล้วก็เลยไม่ได้ทำ สักอย่าง นะคะ ถือว่าเป็นการเดินชมเอาละกันโอเค
ปีเลย น้ำเกลือเลย
ชิมบอกเกลือเป็นไงบ้างคะ
น้ำเกลือเลย
เกลือใช่ไหมคะ
ไม่ได้แบบว่า
นะคะถึงแล้วบอกเกลือ นะคะเราเจอมันเสร็จแล้วก็จะไปทางตรง ต้มบอกเกลือ
หลังจากที่เราดูบ่อเกลือเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางไปที่ที่พักเลย แล้วก็มีการแวะซื้อของก่อนเข้าไปนิดหนึ่งนะคะ พวกเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ค่ะ ขนมนะคะ เข้าไปที่หมู่บ้านสปันนั่นเองนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราถึงที่หมู่บ้านสปันแล้วนะคะ แล้วก็
อีดอกปิ้งไก่
อ้าว หมอกไม่ใช่อ๋อควัน ใช่หมอกนะคะ ใช่ ใช่ เมื่อกี้ไม่ได้อัดคลิป สวัสดีค่ะ เราถึงที่พัก กำลังจะเดิน ขึ้นที่พักนะคะ ข้างบนนี้ เนาะ เป็นหมู่บ้านสปันส่วนหนึ่งเป็นสปันซีวาสเตย์โฮมสเตย์ อ้าวเหรอ <laughs> สปันอะไรนะซีวิวพูดผิด เด๋อด่ามาก ดูวิวข้างล่างสิคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนแล้ว เดี๋ยวเรา ค่อย ลงไปซื้อของกินที่ข้างล่างหมู่บ้าน เนาะ เป็นตลาด มีตลาดหรือเปล่า เหมือนจะปิด เหนื่อยมาก รู้เลยว่า ค่อนข้าง จะแก่แล้ว ดูมันวิ่งนะ ดูมันวิ่ง แล้วเดี๋ยวมันหอบ นะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้เพื่อนก่อนนะคะ เนาะอ่ะ ถ่ายรูปสิคะเพื่อน
ฮัลโหลเพื่อนๆ แสงสวยอยู่นะ เหนื่อยไหมจ๊ะเหนื่อยไหมจ๊ะ แต่ละคน อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันเป็นอย่างเงี้ยเราแบบว่าย่าง โมจิอ่ะเอา feel เหมือนโมจิ
โมจิย่าง
ใช่มันคือ feel เหมือนโมจิ
ขนมโมจิย่างค่ะทุกคน นี่ค่ะ
นี่อ่ะเพื่อนสาว อุ้ยร้อนนะร้อนนะร้อนนะหญิง ร้อนนะหญิงกูวางได้ไหมอ่ะขอโทษจริงๆร้อน เอานี้ออกแล้วกัน หรือคนมีไม้ โอ้ยบางอ่ะ ขออนุญาตชิมสีขาว
โอ้โห ควัน
ดีปะ
เอาไหนจัดสักหน่อยสิเพื่อน
ดี
เป็นไงบ้างคะ
มันมีความกรอบๆแล้วก็นุ่มๆหวานนม
เหมาะกับหน้าหนาวไหมคะ
มาก
หลังจากที่กินขนมโมจิเสร็จนะคะ เราก็เดินมาชมหมู่บ้านแล้วก็ถ่ายรูปที่ลำธารนิดนึงนะคะ เราก็หาซื้อของกินที่หมู่บ้านนะคะ ไปกินกันที่เต็นท์นั่นเอง
หลังจากที่เราเดินที่หมู่บ้านสปันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเอาของกินมานั่งทานที่หน้าเต็นท์กัน แล้วก็ประดับไฟนะคะ เราพกมาเองเลยเต็มที่มาก อากาศดีมาก
ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มครึ่ง นะคะ เราก็อาบน้ำเรียบร้อย อากาศเย็นมาก ประมาณกี่องศาวะเนี่ย 10 กว่าองศาได้
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ว่ากี่องศาเหมือนกันนะคะ นี่เราเอาไฟมาประดับ นะคะ นั่งกินเอาหมู มีหมูปิ้ง แล้วก็ปลาเผานะคะ แล้วก็ เราก็มีหม้อต้ม ปุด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  ไฟของเรานะคะ อากาศดีมาก
ไอ้เหี้ยก้างติดคอ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็คงลากันแค่ <laughs> พูดอะไร เราก็คงลากันเพียงเท่านี้นะคะ ขอดื่มด่ำกับบรรยากาศเย็นๆก่อนนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันพรุ่งนี้
ก้างติดคอ ไหนไม่ออก
เวลา5 ทุ่มนะคะ โอ้ my god น่ารักมาก อากาศดีมาก สุดยอดไปเลย